สวัสดีค่ะทุกๆคน ผู้ที่นะสวัสดีผู้ที่ต้องการใช้พลังงานควอนตัมนะคะตอนนี้หลายๆคนกำลังแบบว่าอยากจะใช้อยากจะใช้จะทำยังไงนะก็ให้ติดตามติดต่อกับทีมงานนะคะตอนนี้จะมีทีมงานนะคะที่ผ่านการที่ผ่านการเอ่อเอ่อเขาเรียกว่ามาสเตอร์ได้ติวเนาะได้มาติวได้มาฝึกอบรมที่นี่นะคะเขาก็จะใส่คำว่าตัวแทนเนาะตัวแทนรับรหัสควอนตัมนะทุกคนก็ทักไปเลย ตอนนี้จะมีว่าห้องทดลองนะทุกคนสามารถเข้าไปทดลองได้ ทดลองนะแล้วก็รหัสรายเดือนนะก็คือห้าร้อยบาทต่อเดือนคุณสามารถเข้ามารับพลังแบบเข้มข้นได้ทุกๆสองทุ่มเราจะมีห้องปิดเนาะแล้วก็สามก็คือว่าจะมีรหัสแบบ private นะคือคือเข้าพบแบบ private ไม่มีรหัสคือคุณเข้าแบบรายเดือนด้วยแล้วคุณก็มาพบแบบ private ด้วยแล้วก็จะมีแบบรายปีแล้วก็จะมีเครื่องนะพลัง Quantum Mech เอส ศูนย์ หนึ่ง อย่างเงี้ยเป็นการเขาเรียกว่า home care ใช้เองที่บ้านอันนี้ก็ติดต่อทีมงานเนาะในเรื่องของราคา คราวนี้จะบอกว่าเวลาที่เราจะทดลองใช้เราทำยังไงเราก็จะเพิ่มเพื่อนในบ้านเขียวนะบ้านเขียวก็คือ ไลน์ ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยทีมงานก็จะส่งวิธีการให้คุณเบื้องต้นแล้วก็จะสอนวิธีการสัมผัสพลังเขาจำลองจำลองเหตุการณ์จริงซึ่งพลังงานมันจะไม่เท่าเวลาที่เรามารับจริงๆแต่จะมีวิธีการจำลองให้ดูว่าจำลองวิธีการรับพลังทำยังไงแล้วก็จะให้คุณเตรียมเนื้อเตรียมตัวทุกๆสองทุ่มเราจะมาเจอกันเพราะงั้นแล้วห้องทดลองคุณจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวดังนั้นเมื่อครั้งเดียวเนี่ยคุณต้องตั้งใจหมายความว่าคุณก็ต้องดูข้อมูลสอบถามข้อมูลให้ละเอียดมาแล้วคุณพอมาครั้งเดียวคุณจะรู้สึกเลยบางคนจะรู้สึกเลยแต่โดยส่วนใหญ่จะรู้สึกเลยนะทุกคนอ่าแล้วก็พอรู้สึกเลยตื่นเช้ามาจะรู้สึกอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนคลายสบายๆหลับลึกหลับสบายคืออย่างบางคนเนี่ยอาการบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาจะหายเลยในครั้งแรกใช่ไหมเขาจะดีขึ้นเลยในครั้งแรกแล้วเขาก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นรหัสรายเดือนรหัสรายเดือนเราจะเจอกันทุกคืนและวิธีการมันคืออย่างนี้นะจะสมมุติให้ดูนะอย่างเช่นว่าเวลาที่เราจะเอ่อเราจะโทรเข้าไลน์กลุ่มใช่ไหมเข้าไลน์กลุ่มเนี่ย วิธีการเข้าไลน์กลุ่มง่ายๆนะเพื่อนนะมันไม่ได้ยากนะ เออเวลาเข้าไปแล้วเนี่ย ทุกคนต้องทำเห็นปุ่มเห็นลำโพงใช่ไหม เอ่อเห็นลำโพงเขียวลำโพงนะ สัญลักษณ์ลำโพงเนี่ยเราต้องทำให้มันเป็นสีเขียวเราต้องกดเข้าไปให้เป็นสีเขียวแบบนี้ เนี่ยกดเข้าไปให้เป็นสีเขียว เราจะได้ยินเสียงในห้องอ่ะเขาคุยกันชัดมากแต่ตรงไมโครโฟนนี่เราต้องทำให้เป็นสีแดง เนี่ยไมโครโฟนเนี่ยเราต้องทำให้มันเป็นคาดแดง นะเสียงที่บ้านเรามันไม่ลอดไป แต่เราอ่ะจะได้ยินเสียงที่ในห้องประชุมเนี่ยจะเป็นสีเขียวชัดเจนนี่บอกไว้สำหรับคนที่แบบกลัวการเข้าห้องไงการเข้าห้องรวมกันเนาะอ่าอันนี้ก็คือบอกไว้การล่วงหน้าว่ามันง่ายๆมันไม่ได้ยุ่งยาก เรานะจะมีสามอย่างที่ส่งให้ทีมงานเมื่อเราชำระแล้วใช่ไหมเราก็จะส่งรูปถ่ายนะตรงสถานที่ที่เราจะรับพลังสองก็คือจะส่งเป็น location ที่บ้านของเรามาสามก็คือจะส่งประวัติชื่อสกุลอ่าแล้วก็ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ อาการเจ็บป่วยของเรามานะหนึ่งสองสามสี่ห้าคราวนี้อาการเจ็บป่วยอะไรที่มันง่ายๆอ่ะมันจะค่อยๆทุเลาทุเลาจายค่ะจางคายหายจางคายหายไอ้หลักๆอ่ะมันก็จะมันจะเป็นตามลำดับตามลำดับสำหรับบางคนมาสองโรคสามโรคห้าโรคบางทีเขาจะมันแล้วแต่ไงว่า สิบห้านาทีที่คุณรับพลังน่ะคุณว่างมากแค่ไหนหมายความว่าคุณทำตาม master ได้มีสมาธิจดจ่อตรงนั้นมากแค่ไหนถ้าคุณยิ่งว่างไม่ได้มาห่วงสามีภรรยาลูกงานการค้างอะไรเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเนี่ยเวลาคุณปฏิบัติเนี่ยคุณก็จะไม่ได้เต็มที่อันเนี้ยมันก็ทำให้คุณช้าแต่ก็เห็นผล คือเห็นผลทุกคนแต่ว่าช้าเร็วอยู่ที่ว่าคุณตั้งใจมากน้อยแค่ไหนขอแค่ ทั้งวันเนี่ยขอแค่สิบห้านาทีพออืมคุณก็จะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็มีความสุขด้วยเนาะเปลี่ยนฮวงจุ้ยใจกายจิตง่ายๆแค่นี้ใครที่แบบว่ากำลังเล็งๆอยากจะคุย อยากจะคุยอยากจะเข้ากลุ่มปิดอยากจะไปบ้านเขียวอยากจะรับพลังอยากจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงต้อนรับปีใหม่อย่าเลี่ยมเละเลไลนะคะเพราะว่าคุณจะรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็ดีตั้งแต่สามวันเจ็ดวันแรกคุณจะรู้สึกดีเลยวันนี้ ยาเดิมๆการดูแลแบบเดิมๆมันก็มีขีดจำกัดของมันเพราะเรายังอยู่ในโลกนี้เนาะแต่สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันเป็นสมาธิแบบต่างมิติเอาพลังงานจากต่างมิติมาใช้ซึ่งพลังงานต่างมิติเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ เป็นพลังงานที่เหลือเฟือเป็นพลังงานที่ มีเราอีกเราหนึ่งนะเรากับเราเนี่ยจะได้ลิงก์กันเราในจักรวาลที่เป็นความสนุกสนานมีความสดใสร่าเริงเป็นความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเรารอเราอยู่ดังนั้นวันนี้การที่เรา login ด้วยรหัสสิบหกหลักคือการเราได้ลิงก์กับเราอีกเราหนึ่งที่อยู่ในจักรวาล นะคอนตัมเนี่ยนะก็คือเป็นพลังงานที่พิเศษพลังงานแห่งความสุขภาพดีมั่งคั่งเหลือเฟือทุกอย่างแถมมาด้วยบางดาวโลกเนี่ยมีสายแร่ทองคำทั้งดาวโลกบางดาวโลกเขาจะมีอายุยืน แบบไม่มีขีดจำกัดคืออยู่ไปได้เรื่อยๆถ้าเขาจะจากโลกของเขาไปเขาจะมีขบวนการวิธีการของเขาที่จะจากไปบางดาวโลกอยู่ได้เป็นพันปีเพราะงั้นแล้วกระแสพลังงานอันเนี้ยมันเข้ามารวมอยู่ในเครื่องพลังงาน quantum mech นี้แล้วเครื่องพลังงาน quantum mech กับ master แล้วก็จะมีเครื่องพลังงาน quantum mech ที่ว่า เมก เอส ศูนย์หนึ่ง ที่กำลังจะส่งไปให้เป็น home care ใช้ได้ตามบ้านแล้วแต่นี่ทุกคนต้องติดตามกับทีมงานเนาะโอเคฝากไว้ใครที่ต้องการสุขภาพดีต้อนรับปีใหม่เป็นของขวัญล้ำค่าให้กับตัวเราเองทักทายทีมงานเลยเนาะมีแบบ ทดลองใช้นะมีแบบรายเดือนมีแบบ private มีแบบรายปีหรือว่าต้องการเครื่องนี้ไปวางที่บ้านปรับฮวงจุ้ยใจกายจิตเคหสถานนี้ก็คุ้มค่านะคุ้มค่ามากๆเลยนะก็ทักทายที่ทีมงานนะคะโอเคเดี๋ยวคราวหน้าจะมา เพิ่มเติมรีวิวเพิ่มเติมให้นะคะ ทักเลยทักเลย เอ็ม เอส อาร์ ค่ะทักเลย